ยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
สำหรับเช้าวันใหม่ของวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตอนนี้ตีห้ากับอีกเจ็ดนาที สวัสดีเช้าวันที่ฝนพรำๆค่ะ มีข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาของเมื่อวันวานนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มที่ข่าวแรกเป็นเรื่องของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นแถวแถวถนนสุรศักดิ์เขตบางรักกรุงเทพนะคะ เกิดเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์ค่ะที่ถนนสุรศักดิ์หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุพบว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคาร แปด ชั้นประกอบกิจการให้เช่าเป็นสำนักงานต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นใต้ดินชั้น บี สอง ใช้สำหรับเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์เพลิงลุกไหม้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเสียหายไปทั้งหมด เจ็ด คันด้วยกันค่ะและนอกจากนี้ก็มีเสียหายบางส่วนจำนวน เก้า คันจักรยานยนต์ใช้น้ำมันเสียหายไป แปด คันไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียน นอกจากนี้ไฟก็ได้ลุกลามห้องเก็บของนะคะเป็นพื้นที่เสียหายโดยประมาณ สิบสอง ตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบค่ะข้อสันนิษฐานของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่แบตเตอรี่ของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าคันใดคันหนึ่งที่จุดเกิดเหตุนะคะในที่เกิดเหตุถือว่าโชคดีมากที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเติมเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันต่อค่ะนายกก็ย้ำว่ารัฐบาลดูแลคนไทยทุกวัยให้ห่างไกล เอ็น ซี ดี เอส เร่งยกระดับในเรื่องของการบริการสาธารณสุขให้เข้าถึงง่ายขึ้นและให้ทั่วถึงด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ไปเป็นประธานในการเปิดโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยกระทรวงสาธารณสุข สามสิบ บาทรักษาทุกที่ อสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี เขตสุขภาพที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆ ที่อาคาร Impact Exhibition Hall Center ฮอ เก้า และ ฮอ สิบ ที่เมืองทองธานีนะคะ เกี่ยวกับงานนี้เนี่ยนายกก็เน้นย้ำนะคะว่าสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เรียกกันว่า เอ็น ซี ดี เอส เนี่ยนะคะนะซึ่งถือว่าเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจำนวนมาก กระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีมาตรการต่างๆค่ะเพื่อที่จะลดตัวเลขของผู้เสียชีวิตพร้อมกับให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันและปฏิบัติตนในการหลีกเลี่ยงสาเหตุของการเกิดโรครวมถึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรัฐกับประชาชนในการสร้างความเข้าใจว่ารัฐบาลมุ่งมั่นให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อที่จะให้มีศักยภาพในการร่วมกันพัฒนาประเทศต่อไป นายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายทางด้านสาธารณสุขให้ประสบผลสำเร็จค่ะพร้อมทั้งย้ำว่ารัฐบาลก็จะช่วยเร่งรัดในเรื่องของการลดช่องว่างในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ต่อที่อุบัติเหตุนครราชสีมานะคะมีรถตู้เสียหลักชนขอบทางแล้วพลิกตะแคงกลางถนนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนับสิบราย เกิดอุบัติเหตุรถตู้เสียหลักพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายค่ะจุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสามศูนย์สี่ฝั่งขาเข้าจังหวัดนครราชสีมาในพื้นที่ของบ้านศิลางามตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เจ้าหน้าที่พบว่าเป็นรถตู้โตโยต้าสีน้ำเงินป้ายทะเบียนเจ็ดหนึ่งเก้าสามกรุงเทพลักษณะก็คือพลิกตะแคงอยู่กลางถนนเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสิบคนด้วยกันนะคะเป็นผู้ชายเจ็ดรายแล้วก็เป็นผู้หญิงสามรายแต่ด้านเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยส่งที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวค่ะ เราเติมเรื่องของเพลิงไหม้ที่จังหวัดสระแก้วเป็นเพลิงไหม้ที่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศ นายปริญญาโพสัตผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็มอบหมายให้กับนายอุทัยขันทองซึ่งรักษาการหัวหน้าปภจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยนายธงชัยลังสิมนันท์ลงพื้นที่นะคะในการ ตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ในตลาดโรงเกลือที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะก็พบว่าต้นเหตุเนี่ยเกิดจากร้านขายสินค้าล็อกคอควายห้าโดยเบื้องต้นเนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่ได้อาสาได้ นำเอาอุปกรณ์นะคะในเรื่องของการช่วยดับเพลิงและรถดับเพลิงเนี่ยมาประมาณสิบคันเพื่อเข้าระงับเหตุแล้วก็มีห้องที่ขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเสียหายไป สี่ถึงห้า ห้องส่วนใหญ่ก็เป็นร้านขายผ้าค่ะมูลค่าของความเสียหายนั้นยังประเมินไม่ได้นะคะสำหรับสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนอุบัติเหตุอีกรายที่ชุมพรก็เป็นรถกระบะพลิกคว่ำตกเขา คนขับก็ร่างกระเด็นออกมาจากรถเสียชีวิตนะคะ เมื่อวันวานนี้ช่วงก่อนเที่ยงก็มีอุบัติเหตุเป็นรถกระบะเสียหลักตกเขา ข้างทางค่ะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกระเด็นออกมานอกรถอยู่ที่บริเวณตำบลปังหวานอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่าเป็นรถกระบะโตโยต้ารีโวสีดำป้ายทะเบียนสุราษฎร์ธานีค่ะลักษณะก็คือพลิกตะแคงห่างออกไปจากตัวรถก็พบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายนะคะ ชื่อนายมนัสอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พะโต๊ะพร้อมด้วยแพทย์เวรก็ร่วมกันตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ก่อนที่จะมอบร่างของผู้เสียชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพะโต๊ะ เพื่อชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตกันต่อไป เมื่อวานนี้มีเหตุเพลิงไหม้หลายรายมากคุณฟังคะ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นก็มีเป็นลักษณะไฟลุกไหม้กองใยมะพร้าวแล้วก็ใยต้นปาล์มรีไซเคิล ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็นะทำการ ช่วยกันสกัดกั้นเพลิงเพื่อไม่ให้ลุกลามค่ะปรากฏว่า ในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะเพลิงไหม้กองขยะในโรงงานโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งนะคะในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นกองขยะรีไซเคิล ประกอบด้วยใยมะพร้าวแล้วก็ใยต้นปาล์มค่ะซึ่ง มีการกองทับถมกันอยู่บริเวณด้านนอกโกดัง และเมื่อเกิดความร้อนมันก็เกิดควันพวยพุ่งออกมา ในส่วนของการ ให้การช่วยเหลือนะคะของทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็มีรถดับเพลิงจากพื้นที่เข้าไปช่วยระงับเพลิงทั้งหมดเนี่ยสี่คันมีการฉีดน้ำมีการนำรถแบ็คโฮเข้าไปโกยใยมะพร้าวและใยปาล์มเพื่อฉีดน้ำลงไปด้านล่าง สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันทางด้านเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ถือว่าโชคดีนะเมื่อวานนี้ที่เป็นวันหยุดนะเป็นวันแรงงานวันที่หนึ่งพฤษภาคม ก็เลยทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงตัดสินใจว่าจะลาออกจากราชการเพื่อมาต่อสู้คดีเมาแล้วขับ หลังจากที่เกิดกรณีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเมาแล้วขับไปชนผู้ช่วยช่างภาพช่องดังนะคะทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปสองรายผลเป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่าได้ถึงหนึ่งร้อยสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทางด้าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิพันตำรวจเอกพิชิตมีแสงท่านก็เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยนะคะระหว่างนายแพทย์พุทธาซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงคนขับรถ กับนายทศวรรษอินพุกช่างภาพนะซึ่งเป็นช่างภาพข่าวไทยทีวี นะของไทยรัฐทีวีเนี่ยค่ะในฐานะผู้เสียหายก็มีการเจรจากันเรื่องค่าเสียหายแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะโดยในเบื้องต้นเนี่ยทางผู้เสียหายได้เรียกค่าทำขวัญและค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนเงิน สามแสน บาทในขณะที่ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านก็ปฏิเสธยอดเงินจำนวนนี้นะคะตำรวจก็เลยได้เลื่อนนัดการไกล่เกลี่ยออกไปเป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคมอันนี้ก็ต้องรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวให้หายดีก่อนค่ะแล้วก็รอผลจากใบรับรองแพทย์ด้วยจึงจะเข้าสู่การไกล่เกลี่ยพร้อมกัน ส่วนผลของการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยมีการส่งไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะคะที่สถาบันการแพทย์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาก็ต้องรอผลประมาณเจ็ดวันค่ะในขณะที่ทางผู้บริการโรงพยาบาลก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ในห้องประชุมนะคะนะว่าตนเองนั้นเตรียมเกษียณราชการอายุภายในหนึ่งปีหลังจากนี้โดยตั้งใจเลือกโรงพยาบาลหนองบัวแดงเป็นโรงพยาบาลสุดท้ายในการเกษียณแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นตัวเองก็เลยตัดสินใจลาออกจากราชการทันทีเพื่อออกมาต่อสู้คดีต่อไป เดี๋ยวเราขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนะที่เชียงใหม่ก็มีการติดตามคุณภาพน้ำแม่กกเพิ่มจุดตรวจและความถี่ในการเก็บตัวอย่างนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานปฏิบัติการเพื่อติดตามและตรวจสอบคุณภาพน้ำแม่น้ำกกนะคะนะโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงในที่ประชุมก็มีการหารือกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของแผนการในการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานเพื่อร่วมกันป้องกันเฝ้าระวังในการตรวจสอบคุณภาพน้ำของแม่น้ำกกอย่างเป็นระบบโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งก็มีการรายงานนะคะว่าได้เพิ่มจุดตรวจน้ำจากเดิม สาม จุดเป็น เก้า จุดรวมทั้ง ตรวจน้ำในลำน้ำสาขาอีก ห้า จุดรวมทั้งหมดก็เป็น สิบสี่ จุดค่ะพร้อมทั้งเพิ่มความถี่ในเรื่องของการเก็บตัวอย่างน้ำผิวดินและตะกอนดินในขณะเดียวกันทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็เตรียมส่งข้อมูลจุดใช้น้ำดิบจากแม่น้ำกกสำหรับการผลิตน้ำประปาให้กับทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมนะคะนะเพื่อประกอบการวางแผนในการตรวจสอบส่วนสำนักงานประมงจังหวัดก็จะมีการประสานกับทางส่วนกลางในการตรวจหาสารเปื้อนในการตรวจหาสารปนเปื้อนในตัวปลาโดยเก็บตัวอย่างจากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำจุดละสองตัวอย่างทางด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะมีการเก็บตัวอย่างพืชห้าชนิดและดินแปดแห่งค่ะที่ใช้น้ำจากแม่น้ำกกนะเพื่อที่จะตรวจสอบหาสารปนเปื้อนเช่นเดียวกัน ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายค่ะเชียงรายนะทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านก็เน้นนะคะว่าผลจากการตรวจสอบคุณภาพน้ำเนี่ยจะยึดตามผลวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการของกรมการควบคุมมลพิษนะซึ่งผลที่ชัดเจนกว่าก็จะนะใช้จุดตรวจนะแบบนะเร่งด่วนนะคะพร้อมทั้งนะขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานให้ช่วยกันส่งผลตรวจมายังที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดด้วยเพื่อจะได้จัดทำเป็นรายงานกลางสำหรับเผยแพร่ให้กับประชาชนได้รับทราบกันต่อไปและนอกจากนี้ค่ะในที่ประชุมก็ยังมีการเสนอให้สำนักงานสิ่งแวดล้อมเพิ่มการเก็บตัวอย่างน้ำจากแม่น้ำสายหลังจากพบว่ากระแสข่าวที่มีสารหนูเกินกว่ามาตรฐานก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ นายกรัฐมนตรีร่วมประชุมแผนปฏิบัติการ เอ ไอ ในการพัฒนาประเทศไทยนายกรัฐมนตรีประชุมแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อพัฒนาประเทศไทยครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะตั้งเป้าพัฒนาประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำในด้านพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในภูมิภาคนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ไปเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ประดิษฐ์แห่งชาติ ประเทศไทยครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล โดยทางนายกได้กล่าวเปิดการประชุมแล้วก็มีการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อนำมาใช้ประยุกต์ในการพัฒนาประเทศค่ะพร้อมทั้งตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำสามารถยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลสร้างรายได้รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมที่เกิดขึ้นใหม่และรวมถึงการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะที่พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันด้วย เอาอีกแล้วข่าวฟ้าผ่ากลางทุ่งวัวตายไปอีกสิบสามตัวที่จังหวัดสุโขทัย มีเหตุฟ้าผ่าฝูงวัวนะคะกลางทุ่งเลย วัวตายไปสิบสามตัวค่ะทางปศุสัตว์อำเภอก็เข้าไปตรวจสอบช่วยเหลือนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยเกิดพายุลมฝนฟ้ากระโชกแรงที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะพบว่าที่หมู่สี่และหมู่สิบตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์มีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายจำนวนสามหลังคาเรือนนะคะทางหน่วยงานท้องถิ่นก็เตรียมเข้าไปให้การช่วยเหลือในขณะที่หมู่ห้าตำบลวังลึกอำเภอบ้านด่านลันหอยหลังจากที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็เกิดฟ้าผ่าปรากฏว่าฟ้าที่ผ่าลงมาเนี่ยโดนวัวของนายปรีชาเกษตรกรที่เลี้ยงเอาไว้บริเวณใต้ต้นไม้ในคอกกลางทุ่งทำให้วัวตายไปสิบสามตัวค่ะ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายนพฤทธิ์สิริโกศล นะก็มีการมอบหมายให้กับทางนายคณิตวัฒน์บำรุงรัตน์ในอำเภอบ้านหลันลันหอยเนี่ยนะคะ มอบหมายให้ทางปศุสัตว์อำเภอบ้านด่านลันหอยออกมาตรวจสอบกรณีฟ้าผ่าวัวของเกษตรกรค่ะทางเบื้องเบื้องต้นเนี่ยทางด้าน ปศุสัตว์อำเภอและทางอบต.วังลึกก็เข้าไปตรวจสอบและให้การช่วยเหลือแล้วนะคะโดยมีการมอบเวชภัณฑ์มอบน้ำยาฆ่าเชื้อและให้คำแนะนำในเรื่องของการรักษาสุขภาพสัตว์แก่เกษตรกรเจ้าของสัตว์ด้วย เดี๋ยวเราเติมกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะนะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีก็เผยเรื่องของการเจรจาสหรัฐที่ว่ามีเรื่องอื่นต้องกังวลนอกเหนือจากภาษีภายใต้เงื่อนไขที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยถึงการเตรียมพร้อมในการเจรจากับสหรัฐอเมริกาค่ะว่าในเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ยเราได้เตรียมไปแล้วนะคะและเมื่อเวลาผ่านไปก็เข้าใจว่าทางสหรัฐอเมริกาก็ต้องดูแผนที่ที่ เราสามารถที่จะจับต้องได้มากขึ้นค่ะทั้งสองประเทศนะที่จะมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยอะไรบ้างเขาก็คงดูถึงความเป็นไปได้นะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแต่ที่เราห่วงก็คืออันที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษีซะมากกว่าอย่างเช่นเรื่องกติกาต่างๆซึ่งประเทศไทยนะและประเทศอื่นๆเนี่ยแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะนะนอกจากนี้สหรัฐก็คงพิจารณาว่าบ้านเรามีอะไรและน่าจะเป็นส่วนนี้มากกว่าที่เราจะต้องเตรียมโจทย์แล้วก็เตรียมตอบคำถามค่ะ และเมื่อถามถึงท่าทีของไทยต่อสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่จะส่งผลต่อการเจรจาด้วยหรือไม่ทางด้านนายพิชัยก็บอกว่าก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเราก็อยากเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ประสานผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยก็จะไม่ได้ดูเอาผลประโยชน์ของใครแต่เราจะดูว่าเราจะเอาอะไรที่สามารถมาเปลี่ยนแปลงได้ในส่วนของการเจรจาก็จะเป็นการก่อกลุ่มอาเซียนกันไปหรือไม่นั้นเนี่ยพูดตรงๆนะคะท่านก็บอกว่าเราค้าขายในอาเซียนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ต้องการเกาะกลุ่มกันไปแต่ถ้าเงื่อนไขในประเทศอาเซียนแต่ละประเทศมันแตกต่างกันนะก็จะกลายเป็นว่าพวกเราก็จะมีปัญหากันเองดังนั้นหลักๆเนี่ยเราก็คงต้อง ไปด้วยกันและเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพียงไม่กี่วันเนี่ยมีการดำเนินคดีนะมหนึ่งหนึ่งสองกับนักวิชาการชาวสหรัฐเรื่องนี้เนี่ยจะถูกนำมาเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลกระทบต่อการเจรจาหรือไม่ทางด้านรองนายกก็บอกว่านะเรื่องนี้เนี่ยก็นะต้อง นะเข้าใจนะคะว่านะเราสามารถแก้ไขได้แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นนะว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมาค่ะนะขอบคุณข้อความที่คุณผู้ฟังส่งมาด้วยนะทางด้าน Facebook ก่อนเลยนะคะนะ Facebook ก็จะมีของ ใครบ้างเอ่ยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนค่ะนะสำหรับหน้าจอ Facebook มีของคุณหนุ่มดาวเหนือปูผาเพชรศรีช่วงนะคะแล้วก็ยังมีของคุณวิชุดาคุณทองนินประสบโชคนะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะคุณทองนินบอกว่าวันนี้เช้าวันศุกร์นะนะมี เสียง ฟ้าร้องหนักเลยนะคะตอนต้อนรับเช้าวันนี้นอกจากเสียงฟ้าร้องที่คุณทองนินประสบโชคบอกแล้วเนี่ยมีฝนตกลงมาใน บางเขตของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะมาเติมของทาง YouTube กันบ้างค่ะของทางฝั่ง YouTube มีของ คุณ ปิ่นชัยมียิ้มคุณพรามณีมียิ้มคุณณภาพรคุณอนบคุณเบียร์นะคุณภัทรอุณหนันท์สวัสดีทุกท่านนะคะคุณสุวัฒน์ก็บอกว่าอยู่ชายขอบประเทศไทยนะครับตอนนี้ยี่สิบสี่องศาคุณสุบินอินทเสนคุณก้องก็มาด้วยนะคะคุณสกลอิทธิโชติสวัสดีค่ะนะคุณสกลบอกว่าฝนกำลังตกนะคะที่สะพานภูมิพลครับคุณอรวรรณกดีโรจน์ฟ้าร้องดังมากค่ะมีฝนตกใกล้ๆด้วยนะส่งอาจารย์กลับบ้านนะคะคุณมาโนชสำโรงทองบางพลีสมุทรปราการยี่สิบแปดองศาครับอ่าแล้วก็ยังมีคุณอัมไพศรีนะคะนะปิดท้ายสวัสดีวันนี้หมดเวลาแล้วด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะกลับไปลานะทางด้านฝั่ง FM เก้าสิบเอ็ด นะคะตอนนี้จะลาหน้าจอไลฟ์สดก่อนสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
สวพ เก้าหนึ่ง เราพึ่งได้